สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นวีโก้ปี สองพันห้า นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ เกียร์ออโต้ติดแก๊ส LPG นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกลึกๆยังใช้ได้นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ปี หกเก้า นี่สภาพสีสวยๆเลยนะครับ ยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ เปลี่ยนพร้อมกันมาเลยนะครับ นี่นะครับ แก๊สอยู่ข้างหลังนะครับ กระบะบรรทุกได้สบายครับผม ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัว G นะครับ นี่นะครับ สภาพยางก็สีสวยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ นี่นะครับ สภาพภายในนะครับ เบาะสวยเลยนะครับ จอ Android นะครับ มี Airbag นะครับ วิ่งมา สองแสนเจ็ด นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ แก๊สน้ำมันใช้ได้ปกตินะครับ เกียร์เกอร์ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยนะครับ บางๆเลยนะครับรถนะครับ นี่ครับสภาพคานหน้านะครับ ตัว R อยู่ครบนะครับ ตัวเลขครบชัดเจนนะครับ ตัว L นะครับ นี่นะครับเดิมๆเลยนะครับ แก๊สหัวฉีดใครสนใจทักได้เลยนะครับ ตาไฟก็ใหม่ๆเลยนะครับ ทักมาเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ รถจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ นี่หล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง รถอยู่บางบัวทองนะครับ อยู่ซอยวัดลาดประดุกพฤกษาสามนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ประหยัดมากเลยนะครับ ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก็รถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก็รถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยันบัญชัยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ